หนึ่งเรียนยังไงดีนะครับเซนเซยังชอบใช้ Speed Master นะครับมี สาม ตัวด้วยกันนะครับ เป็นนิฮงโกโนริโกชิเกนมอนไดโชความจริงเขามีการอ่านแล้วก็มีการฟังด้วยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาหลักเนี่ยเราเรียนไป สาม ตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการสอบก็มีบุมโปนะครับให้ mock exam มาอีก สอง ครั้งนะครับคันจินะครับไม่มี mock exam แต่ว่าทำผ่านคำถามเนี่ย พันสองร้อย ข้อ เขาบอกว่าเพียงพอแล้วที่จะจำเป็น master ได้อย่างธรรมชาตินะครับแล้วก็โกยนะครับก็ให้มาอีก สอง ครั้งเหมือนกัน mock exam นะครับนี่เป็นคำศัพท์นะฮะมาดู part คำศัพท์กันก่อนนะครับ เนี่ยเรียนเป็นหัวข้อ part หนึ่งคำใหม่นะครับ มี part แล้ว part สองค่อยไปทำโมกิเลยนะครับ part หนึ่งเนี่ยก็มี หกสิบหก ข้อนะครับฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ก็แต่ละอันนะครับนี่ อันนี้เป็น warming up เนาะพอเริ่มนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับคำศัพท์เป็นหัวข้อหัวข้อไป มีประโยคตัวอย่างวิธีการใช้นะครับ นี่เรามาดูตัวอย่างอันนี้เนาะ ก็มีแบบฝึกหัดในทุก ๆ หัวข้อนะครับแบบฝึกหัดค่อนข้างเยอะ เห็นไหม verb ตัวนี้ใช้กับคำนามตัวไหนนะครับ มักจะจำไปคู่กันแบบนี้ เนี่ยมีคนมีอะไรนะครับ เรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจำไหวหรือเปล่านะครับจำไหวหรือเปล่าคำแปลก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับอังกฤษต้องได้ด้วยหรือเปล่านะฮะ ส่วนคันจินะครับ คันจิมีอะไรบ้าง ก็เป็นหัวข้อเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ด unit นะครับ ซึ่งแต่ละ unit เนี่ยก็แบ่งออกเป็น สาม บท สี่ บท ห้า บทย่อยนะครับ นี่ แต่ละ unit เห็นไหมอันนี้มี ห้า หัวข้อย่อยเห็นไหมครับ อาหารเสื้อผ้านะครับ การทำความสะอาดใหญ่ การใช้ชีวิตนะ เนี่ยหัวข้อมันก็จะมีบทสนทนาสั้นๆตรงนี้เห็นไหมว่าใช้คันจิตัวนี้นะ เราต้องเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาหาคำอ่านนะครับ หาคันจินี่เนี่ยรวมเป็นพันสองร้อยข้อแล้วก็เขียนคำอ่าน test ไปเรื่อยๆ คันจิมันต้องเจอบ่อยๆนะครับ เจอไปเรื่อยๆ เยอะมากนะครับ เพิ่มอีกพันตัวนะฮะจาก เอ็น สอง อีกพันตัวเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะฮะอ่ะมาดูไวยากรณ์นะครับ ตัวนี้น่าจะเก็บได้เยอะสุดแล้วนะครับ ก็มีอะไรบ้าง ก็จะเป็น part ไปเรื่อยๆนะครับ มี A B C เนาะถึง G เลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปฝึกทำนะ นี่ warming up นะฮะ ก็จะเป็นหัวข้อหัวข้อที่ไวยากรณ์ที่มันคล้ายๆกันไปเรื่อยๆนะครับ บอกมาเป็นหัวข้อนะครับ แล้วมีประโยคตัวอย่างเยอะมากนะครับคำอธิบายรูปแบบวิธีการเชื่อมอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในทุกๆ ครั้งนะครับ ก็เรียนไปเรื่อยๆแบบนี้เหมือนกันเซว่าซีรีส์นี้นะครับค่อนข้างสนุกนะ แล้วก็มีจิเซนเรนชูนะครับให้เราฝึก นอกจากโดริดุนะแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีจิเซนเรนชูเห็นไหมทำแบบฝึกหัดนะครับไวยากรณ์เนี่ยเจอปุ๊บตอบได้ปั๊บนะฮะอย่าใช้เวลานานนะครับ ไวยากรณ์ก็ออกใน part ดาวด้วยไหมนอกจากรู้คำศัพท์แล้วเนี่ยไวยากรณ์เนี่ยก็ต้องเอามาใช้ใน part ดาวนะครับ ในเรื่องของ part of speech ก็เหมือนกันนะครับ หน้าที่ของคำก็ต้องเรียนให้ถูกนะ ฝึกทำเยอะๆนะครับ ไปตามกันได้นะครับ เล่มนี้ พันสองร้อย เยนยังไม่รวมภาษีนะฮะ แล้วก็ คันจิก็เหมือนกันนะครับ พันสองร้อย เยน อันนี้ก็เหมือนกันเนาะคำศัพท์นะครับ แต่คิโนคุนิยะก็จะขายประมาณนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ น่าจะพอๆกันหมดเลยนะครับ ลองไปหากันดูนะครับ มาเรียน เอ็น หนึ่ง นะครับ